สวัสดีครับนะครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับเซลไนท์นะวันนี้เรามาปล่อยรถ Isuzu All New Dmax หนึ่งจุดเก้า S นะครับผมคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองสัมภาษณ์ลูกค้าดีกว่านะครับว่ารถสวยถูกใจไหมแล้วใช้เงินออกรถเท่าไหร่เอกสารยุ่งยากไหมครับลองไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยครับลูกค้าครับพี่แจ็คคันนี้รถสวยถูกใจไหมครับพี่
ครับก็ถูกใจนะฮะรถสวย
ครับผมเลือกเลือกเยอะไหมหรือว่า
ก็ ไม่ไม่เยอะฮะพอพอเห็นคันแรกก็ถูกใจเลย
ถูกใจเลยนะครับเพราะว่าจัดทรงลงแม็กมาให้เรียบร้อยแม็กเวลพร้อมแม็กใหม่ยางใหม่นะครับแล้วพี่แจ็คใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับผม
ครับ ก็ใช้เงินดาวน์น้อยเพียงแค่หนึ่งพัน
ครับผมใช้เงินออกรถเพียงแค่
นะครับ
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะที่สำคัญนะครับฟรีประกันชั้นหนึ่งนะครับผมแล้วพี่แจ็ค ถ้ามีเพื่อนอยากได้รถจะแนะนำมาหาเราไหมครับ
ก็แน่นอนครับ
ครับ
เพราะว่าเต็นท์นี้บริการดีนะฮะอ่าให้ให้ความสำคัญกับลูกค้าดีดีเยี่ยมนะครับ
ครับ
ก็ถูกใจครับ
ครับผมเอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องรีบขอตัวไป ส่งมอบรถให้กับพี่แจ็คก่อนนะแล้วคลิปหน้าผมจะมาส่งมอบรถคันไหนและมอบโปรโมชั่นอะไรดีๆให้กับลูกค้าอีกก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปส่งมอบรถให้พี่แจ็คก่อนครับสวัสดีครับ